ค่ะ วันนี้คุณครูจิ๋มจะสอบสัมภาษณ์นะคะว่า เอ๊ะ สิ่งที่หนูรำมาเมื่อสักครู่มีเพลงอะไรบ้างคะ
เพลงกอกล้วยค่ะ
เพลงผญาอีสานใช่ไหมคะ ที่ขึ้นต้นด้วยกอกล้วยยืนต้นตัง <laughs> เด็กๆก็เลยเข้าใจว่ากอกล้วย <laughs> แต่จริงๆเป็นเพลงผญาอี
สา
สานนะคะ ต่อมาเพลงอะไรนะที่รำอยู่ข้างล่าง
เพลงเดิน
เพลงเดินนะคะ แล้วก็เพลง
ฮะ
แล้วก็เพลงอะไรสุดท้ายคะ
เพลงงามแสงเดือน
โอเค แล้วเพลงไหนที่ชอบมากที่สุดคะวันนี้
เพลงงาม
ทำไมคะ
ฮะ
ทำไมคะ
เพราะ
คิดว่ายังไงถึงชอบ
คิดว่าท่ารำนี้สวยงามและเดินพร้อมเพรียงกันค่ะ
อ๋อ โดย โดย โดยเฉพาะเอาท่านาฏยศัพท์มาร้อยเรียงใหม่ใช่ไหมคะ เช่นท่าไหนนะ เอาท่าตั้งวงใช่ไหมคะ มาท่าเดียว ท่าตั้งวงมาท่าเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในข้างเดียวข้างไหนก่อนนะ ข้างขวา อ่าไหน ไหนตั้งมือให้ดูสิ
ตั้งมา
ตั้งมือ ตั้งมือ
ตั้งวง
อ่า ตั้งวงให้ดู อ่า ตั้งวงขึ้นมาข้างบนใช่ไหมคะ อ่า เอามามือข้างเดียวคือมือขวา ส่วนมือนู้นเอามาเป็นจีบชายพก ใช่ไหม อ่ะทีนี้ร้อยเรียงใหม่กลายเป็น
ครับ
กลายเป็นท่าใหม่เรียกว่าท่าสอดสร้อยมาลาทำไงคะ หนึ่ง สอง จีบคว่ำก่อน อ่า อ่า สาม สี่ แบมือทางนู้น แบมือออกไป อืม สาม สี่ แบมือ พลิกข้อมือเป็นตั้งวง ใช่ไหมคะ อีกข้างหนึ่งก็มาจีบชายพก เอียงศีรษะมองมือ แบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้าสอดสร้อยมาลา แล้วก็เท้าเราก็ย่ำเท้าเหมือนกับเพลงเดินใช่ไหมคะ ก็เลยชอบนั่นเอง โอเคค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมดูตัวเองค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ